คุณผู้ชมฮะที่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับเขาบอกว่ามีเจ้าของฟาร์มน้ำตาคลอเนื่องจากโจรมาลักขโมยไก่ชนราคาครึ่งแสนกลางวันแสกๆนะครับ โดยภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นภาพนะชายผิวคล้ำรูปร่างผอม ตัวก็ไม่ได้สูงมากนะครับสวมเสื้อแขน อะไรเนี่ยสวมเสื้อสีเขียวแขนสีดำกางเกงลายพรางทหารขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินนะเข้ามาจอดที่บริเวณหน้าบ้านแล้วก็มาที่สุ่มไก่นะมีไก่ชน4ตัวอยู่ข้างบ้านจากนั้นเปิดสุ่มไก่แล้วจับไก่ชนตัวหนึ่งนะฮะมาพิจารณาดูอย่างใจเย็นคือเลือกก่อนเลือก
อืม
ไก่ที่มีรูปร่างลักษณะดีก่อน จากนั้น ตัวนี้ไม่ใช่ก็เอากลับไปอยู่ในสุ่มเหมือนเดิมนะครับต่อมาครับได้เดินออกไปตรงบริเวณคอกไก่ที่อยู่ริมกำแพงซึ่งคอกดังกล่าวเนี่ยเป็นคอกที่กั้นด้วยตะข่ายเพื่อขังพ่อไก่และแม่ไก่ให้ผสมพันธุ์และพ่อไก่ที่อยู่ในคอกนั้นเป็นพ่อไก่ที่ดีที่สุดของฟาร์มเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อขังรวมไว้กับแม่ไก่4ตัวนะฮะ คนร้ายเนี่ยก็ได้เดินมาจับไก่ที่ขังอยู่ในสุ่มเพื่อเอาไปล่อไก่ชนที่อยู่ในคอกเมื่อจับไก่ชนตัวที่อยู่ในคอกได้สำเร็จแล้วก็ปล่อยตัวที่อยู่ในสุ่มออกไปอยู่ในคอกแทนคือสลับกันนะครับจากนั้นก็เอาไก่ชนตัวที่สายพันธุ์ดีเนี่ยนะฮะ มาพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง พอได้ละได้สเปคแล้วก็อุ้มไก่นะฮะอุ้มไก่
อืม
แล้วก็เดินออกไปขี่รถอย่างใจเย็นนะครับ
ครับ
คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาขโมยเนี่ยแบบใจเย็นมาก
เออ
คือตัวไหนเนี่ยไม่ตรงสเปคเนี่ยไม่เอา เอาตัวที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
แสดงว่าดูเป็นเนอะ
ดูเป็น
เออ
นะดูไก่เป็นนายปรีชาสังขาวเนี่ยนะครับบ้านอยู่ที่ควนกาหลงจังหวัดสตูลเปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงและเพาะพันธุ์ไก่ชนนะ ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับบอกว่า ไก่ชนที่คนร้ายขโมยไปเนี่ยมีชื่อนะฮะชื่อว่าสัญญาใจเป็นไก่ชนชื่อดังราคาค่าตัวเนี่ยหลักล้านบาทเป็นไก่ชนที่เซียนไก่ภาคใต้รู้จักดีนะครับแต่ตัวที่เอาไปเนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่ชื่อสัญญาใจแต่เป็นลูกอีกทีหนึ่ง
ลูกสัญญาใจ
ลูกของสัญญาใจถ้าสัญญาใจเนี่ยราคาหลักล้าน
อืม
แต่ว่าลูกเนี่ยนะราคาประมาณ 50,000 ตัวที่โดนคนร้ายขโมยเนี่ย
อืม ก็แพงเหมือนกัน
แพงเหมือนกันเพราะว่ามาจากพ่อพันธุ์สายพันธุ์ดีเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
มันเป็นไก่ไส้เลือดดี คือลักษณะของมันคือ มันยังไงอะ <laughs> มันคือพูดง่ายๆว่ามันมีความแข็งของมันนะ
อื
ครับ
ม
มันจึงจะได้มาเป็นปอพันธุ์นะ
ครับเป็นไก่ตัวเด็ดที่สุดในฟาร์มตรงนี้ไหม
ครับเป็นปอพันธุ์หลักในฟาร์มตรงนี้เลย มาดู
นี่นะครับก็อย่างที่ตั้งข้อสังเกตนะว่าคนร้ายขโมยไก่น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไก่ชนอยู่พอประมาณเนื่องจากมีการสังเกตลักษณะไก่ก่อนจะลงมือนะ
อืม
นี่นะครับ